สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง 5E
นี่หาอี
โอ้ยกระถอยแล้วนี่
เครื่องไว้
ลองดูข้างกรึง
เรียนแบบร็อกกี้เรียนแบบอิสุ
ก็รถห่างเลยตรงรุ่นรถบ้านเรา นี่ประกันออยคือออยเฉพาะเครื่องเกียร์ให้200,000นะ
ชอบทางใครวะ
ต่อไปไหม
ทางยมเมียนมูนี่กลงดีเลย
ชอบทางใครวะ
กล้องอะไร
เครื่อง
น้ำมันจี้ติด
กลงให้
ว้าเจ็บหน่อยเจอเหรอ
แบบอิสุหนู
ราคาไทยนะ ราคาแพงครับแพง 5E ครับมาแล้ว4สูบ มาเลย210
มันเอา
ดอกเต๋175
175โอ้ ไม่กิ๊ก แท็กซี่สวย แต่ราคาแรงแต่หนู ว่าธรรมดาติด
นี่เสื่อมแนบตัวไอ้
เริ่มจุดเลย
ราคามานี่แบบนี่ อันนี้ราคามาเหลือ
มาตั้งที่84
84เครื่องใหม่จริง
นี่หรอ ตัดที่หอ
พอตุกคอ เลยตุกคอเลย เรามาจรวดเอ้ยมันตุกคอเราอยู่แต่จรวดลื่น
ตู้ไหมเนี่ยเขาว่ามีแต่ คือราคาที่มันปรับ
มีมาแต่ราคาปรับ
ก็มันไม่นิ่ง
ก็กี่ ล็อกตู้โน้คุณเลงตรงนี้ไอ้มัดแต่กี่เล่นดีอยากจะนับติด
ราคาจะขายตู้เป็นตู้เลยนะ จาก กบาลเสียชามือหนุนอ๋อ เสียหรอเสียเต็มด้วยนะ แต่คนมาน่ะเข้าใจผิดว่าเขาส่งทะเบียนมันก็เลยครับ
ไอ้ตระกูไม่นอนแต่
คนมาเนี่ย
เลยยังไง
ทะเบียนเลยดูแบบนี้เอา เอาแล้วเขาเอาจาก
ตอนเดียวนะนี่ 8E โอ้ 5E นะต้องเอาไป
ต้มลูกไอศครีม
อันนี้มันไม่ได้จองไงแบบ เกลือไง สดสุดๆ ฝาแดง <laughs> กรอบแดง
แล้วก็ 5D 5D คือ595
หาดีพอง แต่ซีซูปแน่ไหม
5D สี่สูบ 5D มุนอันนี้
อ๋อ
5D หรือก็ E
5D แล้ว 5E
ส่วนมากนิยมมาแต่ 5D นะอันนี้ตัวใหม่เมื่อแต่ฟ้าครอบวาล์วตรงนี้ ฟ้าครอบวาล์วคนละอย่างกันเลย
โยโม แต่เรื่องที่เราลงประกันเลย
ให้เป็นคอมเร็วนะครับเครื่องไอ้กล่องอยู่นู่นฮะลึกมากเลย
เมื่อเราต้องลังไทยดำเลยใน
เออในตัวใหม่เขา
ตรงนี้
ตัวใหม่ล่าสุด
กระจกข้างขวาปิดประตูอ่ะไหนก็
ได้ไปเลยพี่
ก็แปลงเป็นวิกเตอร์ได้ใช่ไหมครับ
เป็นวิกเตอร์ด้วยว้า คาซีเวีย
รถ240,000 220,000
ตอนเดียวนะฮะ840,000ยังไม่มีเจ้าของ ด่วนๆเลยนะครับ ใครชอบครับ เครื่องเล็กสเปคเรก
เส้นทางไปโดน จับเองจริง
มีอะไรครับ นะ ภาษีโคตรใหญ่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอจะเป็นนี้ครับมาดู 5e ฮะ 40